อันนี้ให้ดูว่าบางท่านอาจจะไม่เห็นว่า ถ้าตัดไปถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ คุณลูกค้าใช้กรรไกรอะไรตัดคะ กรรไกรแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ
กรรไกรไอ้โค้งๆอันนี้เหรอจ๊ะ
ใช่ใช่แบบนั้นครับ
พอตัดมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันสุด มันไปต่อข้างๆไม่ได้ ทำให้มันมีมุมค่ะ เห็นแง่งไหมคะ เห็นแง่งชัดเจนเลย ปึ๊บ นิดนึงนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า เห็นแง่งชัดเจนเลยว่าตัดมาถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วเหลือก็เลยทำให้ตรงนี้มันยังอยู่ข้างในทิ่มอยู่ บางทีเราอาจจะไม่เจ็บไม่ปวดในขณะนั้น แต่ว่าถ้าโดนกระทบกระแทกเตะโต๊ะเหยียบเท้า หรือว่า โดนเตะอะไรที่ไปกระทบเขาอะค่ะ เขาก็จะเจ็บขึ้นมา บางท่านบอกไม่ได้เหยียบอะไรเลย ไม่ได้เตะอะไรเลย แต่กิจวัตรประจำวันใส่รองเท้าคัชชูที่เป็นหนังหัวหนังบีบ เดินเยอะ ยืนเยอะ ใส่รองเท้า safety รองเท้า combat หรืออะไรก็ตามพวกนี้ค่ะ ที่มันไปกระทบเขา เขาก็จะทำให้เจ็บขึ้นมา โอเค เดี๋ยวที่เหลืออิงเก็บ detail ให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ